สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมบ๊อบ วรากฤชนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้บ๊อบบี้ด้วยนะครับวันนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันเลยว่าเราจะมาแนะนำนะครับ how to นะครับแต่งตัวยังไงนะครับให้เข้ากับ Air Jordan 11 นั่นเอง โดยสีที่เราจะเอามาในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีนี้นะครับเพื่อนๆดูแล้วอาจจะเหมือนเฮ้ยคอนคอร์ดหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นสีขาวเขียวนะครับ เคยมีรีวิวแล้วนะครับเพื่อนๆไปกดดูรีวิวกันได้นะครับไม่ได้ใส่มานานมากเหมือนกันนะครับกับจอร์แดน 11 นะครับก็ไม่รู้ว่าถ้าใส่อีกทีมันจะ crack หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะพอเอามาทำคลิปสั้นๆในวันนี้ได้นะครับจอร์แดน 11 ก็ต้อง 11 ลุคเลยไหมยังนะเยอะไปคิดไม่ออกเหมือนกันก็เอาง่ายๆนะครับเอาเป็น4ลุคเหมือนเดิมดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ้ย4ลุคที่เพื่อนๆขอมานะครับอันนี้นี่แปะไว้เลยนะครับเพื่อนๆขอมาเดี๋ยววันนี้จัดให้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆถ้าอยากเห็นอะไรแนวไหนนะครับเขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็จดทุกอย่างไว้หมดแล้วแล้วก็กำลังทยอยทำอยู่วันนี้ถ้าพร้อมแล้วไป อันนี้ก็จะเป็นลุคแรกนะครับก็ตั้งชื่อว่าลุคแม่บ้านญี่ปุ่นแล้วกันนะครับทำไมถึงเป็นแม่บ้านไม่ใช่พ่อบ้านเพราะว่าแม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยเท่าที่นึกภาพออกคือเขาจะชอบใส่แบบหมวก bucket hat นะครับแล้วก็ใส่เหมือนกระโปรงนะครับอันนี้คือจะเป็นกางเกงสุ่มนะครับแล้วก็จะถือพวกกระเป๋า tote bag นะครับก็จะมีความรีไซเคิลอยู่นะครับอันนี้โทนนะครับด้วยความที่ว่าตัวรองเท้ารุ่นนี้เนี่ย11เนี่ยคือมันเป็นสีเหมือนขาวดำนะครับเวลาที่ไม่ได้โดนแดดนะครับก็เป็นสีที่ match ชุดค่อนข้างง่ายนะครับเราก็เลยเอ๊ะเริ่มจากไอตัวกางเกงสุ่มจาก Merch ตัวนี้นะครับที่มันดูมีความสบายดูความยุ่นนะครับมีความทันสมัยอยู่แล้วก็เราก็เอาสีนะครับเสื้อที่มันเข้านะครับกับตัวกางเกงนะครับซึ่งสีเขียวทหารเนี่ยก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับในคลิปหนึ่งลองกดไปดูกันได้นะครับก็สีขาวสีส้มนะครับสีดำนะครับใส่เข้ากันได้ค่อนข้างง่ายนะครับนี่ก็สีส้มเขียวนะครับแล้วก็กระเป๋าเนี่ยคือกระเป๋าสีครีมสีแบบออกรีไซเคิลสี off-white อย่างเงี้ยมันใช้ได้กับทุก outfit อยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่จะเห็นได้ว่าของ Nike เนี่ยมันจะมี match สีส้มเข้ามานะครับมันก็ match เข้ากับเสื้อได้ง่ายๆสบายๆนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกกำไลข้อมือนะครับอันนี้คือเพิ่มนะครับตัวกำไลข้อมือนะครับให้มันมีความเป็นญี่ปุ่นแล้วก็รัสแคลสีส้มเขียวให้มันเข้ากับตัวชุดนะครับแล้วก็นาฬิกาก็แล้วแต่เลยว่าเราจะใส่อะไรนะครับตบท้ายนะครับด้วยหมวกนะครับจาก VAC Culture นะครับก็เป็นหมวก Bucket Hat อย่างที่บอกคือมีความเป็นแฟชั่นอยู่แล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีที่ไม่ฉูดฉาดนะครับเป็นสีแนว Earth Tone นะครับแต่เป็นการเล่นสีก็ยังมีลูกเล่นอยู่นะครับก็หลักๆนี่ก็เป็นลุคแรกนะครับกับลุคแม่บ้านญี่ปุ่นนะครับก็พร้อมเดินซูเปอร์ นี่ก็จะเป็นลุคที่2นะครับเอาจริงก็ไม่รู้ว่าจะเรียกลุคนี้ว่าอะไรก็ลุคอะไรก็ไม่รู้แล้วกันอ่ะง่ายๆอันนี้ก็คือแค่อยากลองนะครับไอ้ใส่กางเกงยีนแบบ baggy นะครับที่มันกำลังอินอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับแจ็คเก็ตเนี่ยจะเป็นทรงที่มันค่อนข้างเต่อนะครับก็เลยเล่นให้แบบเอ้ยมันมีความจ้ำให้ขึ้นมาแบบตรงเอวเลยนะครับคือไม่ต้องดึงไปนะครับเพราะดึงแล้วมันจะเห็นว่ามันสั้นนะครับเราก็เลยเล่นให้แบบเฮ้ยให้มันจ้ำไปเลยนะครับโดยที่ว่าด้านในเนี่ยเราก็ยังใส่ layer นะครับให้มันมีความ matching กับตัวแจ็คเก็ตด้านบนนะครับคือเป็นเสื้อข้างในเป็นสีน้ำเงินนะครับด้านบนก็ยังมีลวดลายสีน้ำเงินอยู่พอรองเท้าเนี่ยมันเป็นสีขาวดำปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างง่ายละในการที่จะ match กันคือถ้าส่วนอื่นนะครับที่เหลือเนี่ยมันเข้าชุดกันได้เนี่ยมันก็จบละเพราะว่ารองเท้าขาวดำส่วนใหญ่มันเข้าได้กับทุกสีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เสื้อนะครับมันก็จะเป็นสีผ้าร่มนะครับแบบ off-white นะครับสีขาวๆอมเหลืองๆนะครับด้านบนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันมีอะไรที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นลุคสบายๆเหมาะกับอากาศในกรุงเทพนะครับช่วงนี้นะครับก็หวังว่าอากาศหนาวๆจะอยู่กับเราไปนานๆจะได้แต่งตัวสนุกๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่ 3 นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Air Jordan 11 แล้วกัน เพราะว่า Air Jordan 11 เนี่ยมันเป็นหนึ่งในรุ่นของ Jordan ที่ได้ชื่อว่าพรีเมียมมากๆที่สุด ก็มีหลายๆ คนที่จะชอบใส่ Air Jordan กับสูทนะครับ ก็เราก็เลยเอาแรงบันดาลใจตรงนั้นเนี่ยมาเข้ากับชุดนี้โดยการเริ่มจากกางเกง slack นะครับ แล้วก็อยากให้มันเรียบง่าย แต่ว่าก็ยังมีความเป็น street ด้วยการใส่เสื้อยืดสีขาวนะครับแขนยาวนะครับ จริงๆ มันจะดีกว่านี้นะครับ ถ้ามันมีเสื้อยืดแบบ plain ๆที่ไม่มีลายอะไรเลยเป็นสีขาวง่ายๆอาจจะมีโลโก้อะไรเล็กๆนะครับ แต่ว่าไม่มีก็เลยเอาตัวนี้มาใส่แทนก่อนนะครับ อาจจะใส่หมวกนะครับ หมวกทรงกลมนะครับ แบบที่กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความ in trend นะครับ เข้าไปให้มันเข้ากับยุคสมัย แล้วก็เพิ่มความพรีเมียม เพิ่มความอะไรเข้าไปในตัวด้วยนะครับ เป็นลุคที่ดูเรียบแต่ง่ายนะครับ แต่ว่ามีความหรู มีความพรีเมียม มีความดูมีอะไรอยู่นะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีกางเกงสแล็กที่ไม่ได้เข้ารูปมากนะครับ ก็แนะนำให้เป็นทรงกระบอกเล็กจนไปถึงกระบอกใหญ่ได้นะครับ แล้วก็เสื้อที่มันไซส์เข้ากับตัวกางเกงนะครับ แล้วก็แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆมากเลย อันนี้ก็จะเป็นลุคสุดท้ายหรือลุคที่ 4 ของเราในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยคือจะเป็นลุคที่ง่ายลุคชิลๆแล้วกันนะครับลุคนักบาสชิลๆนะก็อย่างที่บอกเลยคือจอร์แดน 11 เนี่ยคือมันก็จะมีความเป็นกีฬาค่อนข้างจ๋าอยู่แล้วนะครับคือมันคือรองเท้าบาสมาก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็เลยเอาแรงบันดาลใจของความเป็นรองเท้าบาสเนี่ยมาแต่งตัวให้เอ้ยยังไงมันถึงดูไม่กีฬามากนะครับจริงๆมันก็ค่อนข้าง sporty แหละหลักๆคือง่ายๆเลยนะครับคือเริ่มจากกางเกงเหมือนกันคือ 4 ลุคของวันนี้คือเราเริ่มจากกางเกงหมดเลยนะครับก็จะเป็นกางเกงนะครับทรงบาสนะครับเป็น item อีก item หนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีนะครับคือถ้าเป็นสีดำขาวแดงที่มันเข้ากับรองเท้าเนี่ยได้หมดแล้วก็ธีมวันนี้คือรองเท้าจอแดนต้องเป็นชิคาโก้นะครับสีก็คือขาวดำแดงนะครับเราก็เลยหา hoodie นะครับ สีดำแดงหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นเสื้อยืดแขนยาว สีดำแดงก็ได้นะครับ เพื่อให้มันมีความเข้ากับ story เรื่องราวของรองเท้านะครับ แล้วก็อันนี้จริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีเจอร์ซี่ที่เป็นของ Chicago Bulls นะครับ ก็เอามาใส่ได้ คือจริงๆ ถ้าเป็นจอแดนเบอร์ 23 เนี่ย มันก็คงเหมาะกว่า แต่จริงๆ เนี่ยควรจะต้องใหญ่กว่านี้ เพราะว่า hoodie ข้างในเนี่ยมันไซส์ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าตัวเจอร์ซี่เนี่ยเหมือนมีตัวเดียวก็คืออันนี้คือแต่งตัวมาให้เพื่อนๆเนี่ยดูเป็นแนวทางนะครับ หรือจริงๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยจะใส่เป็นแค่ hood ธรรมดาก็ได้นะครับ คือมันก็ยังดูลุคเป็นสบายๆอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะกีฬาน้อยกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นแฟนจอร์แดนหรือแฟนบาสแล้วอยากให้มันเล่าเรื่องราวทั้งตัวเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ จบด้วยการใส่หมวกสีแดงนะครับ ซึ่งเอาจริงๆจะเป็นทรงอะไรก็ได้ bucket นะครับ หรือว่าจะเป็น baseball hat ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่มีหมวก baseball hat สีแดงล้วนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 4 ลุคกับ Air Jordan 11 ในวันนี้ตามที่เพื่อนๆ request มานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากเห็นคอนเทนต์อะไรรีวิวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ทั้งทาง IG นะครับ BOB V.A.C หรือว่า YouTube ตรงคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็กด sub ให้กับช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารอลุ้นดูว่าสัปดาห์หน้าเราจะมาทำอะไรกันนะครับ ที่ช่องบ๊อบ วรากฤชนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ